เปิดชีวิต ลีโอ พุฒ วิวาห์รอบสอง หลังแต่งพาครอบครัวย้ายอยู่เหนือ วิวาห์ครั้งใหม่กับจิ๊บแฟนสาวนอกวงการ จะกลับไปสร้างครอบครัวอยู่ที่เชียงใหม่ มีแพลนทำสวนดอกไม้ ใช้ชีวิตเรียบง่ายไม่หวือหวา ผมยังอยู่ในแวดวงการบันเทิง มีละครบ้าง ไปเล่นรับเชิญด้วย รายการที่มีเจ็ดวัน บางทีค่อนข้างลำบากถ้าต้องไปต่างจังหวัด ส่วนธุรกิจส่วนตัวกำลังเริ่มทำสวนดอกไม้ที่เชียงใหม่ อนาคตอาจมีที่พักเงียบๆ อย่างสวนเพิ่งเริ่มตั้งไข่เลยครับ ได้ต้นกล้ามาชุดแรก ยังไม่ได้ลงแปลง จะต้องให้มันมีอายุถึงสี่เดือน พอมีภูมิต้านทานนิดนึง ตอนนี้เตรียมทำแปลงอยู่ เป็นความฝันของทุกคน เหมือนเราเกิดและโตที่กรุงเทพ ทำงานอยู่กับคนมากมายมาตลอดตั้งแต่เด็กๆ บางทีมันเริ่มอิ่มตัว เราเริ่มจะหาอะไรที่สงบสงบ แล้วได้ใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง แล้วก็คิดถึงลูกด้วย ถ้าอนาคตลูกได้โตในธรรมชาติพร้อมแบบนั้น น่าจะเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีสำหรับเด็ก น้องเป็นลูกชายครับ กลัวว่าโตมาแล้วจะเกเร อย่างน้อยเล่นกับดินทราย เด็กน่าจะมีความอ่อนโยน ไม่ทำร้ายใครแน่ๆ เราคิดอย่างนั้น มีที่ประมาณ สามสิบ ไร่ แต่คงไม่มีปัญญาทำทั้งหมดแน่ๆ แต่ต้นไม้ใหญ่ผมจะไม่เอาออกอยู่แล้ว จะแบ่งที่เอาไว้ทำสวนสัก สามถึงห้า ไร่ แค่นี้ก็หืดขึ้นคอแล้ว ขนาดเกษตรกรมืออาชีพเขาทำห้าไร่ยังบ่นเลยนะ เพราะดอกไม้ไม่เหมือนสวน ต้องดูแลเอาใจใส่เยอะ ลงมือทำคนเดียวหรือเปล่า มีแฟนทำด้วยครับ ในระหว่างที่บ้านเรายังไม่เสร็จ กำลังจะหาบ้านเช่าที่โน่นอยู่ เพราะขึ้นไปบ่อย ผมก็ยังไม่ได้ทิ้งหรอกนะ จริงๆก็คุยกันไว้แล้วว่า คนที่อยู่เป็นหลักคือป้าและแฟน ผมจะกลับไปเรื่อยๆทุกๆสัปดาห์ อาจจะศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ก็ลงมากรุงเทพ พอใช้นะ เราไม่ได้จะไปนิมานหรือกินอะไรแพงๆ เราก็อยู่เหมือนชาวบ้าน เขาอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละ เชียงใหม่ได้เปรียบอย่างนึง คืออย่างดูหนังซาวด์แทร็กมันก็มี และโรงเรียนดีๆเยอะ สำหรับเด็ก ผมว่ามันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดี ความสำเร็จไม่ได้หอมหวาน เราอาจมองรุ่นพี่ที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบอย่าง คนคนนั้นอาจรวยมาก คนคนนั้นอาจมีเรือยอชต์ คนคนนั้นอาจจะเป็นซูเปอร์สตาร์ มีชื่อเสียงเงินทอง ตอนนั้นเราทำงานด้วยความกระหายเหมือนหมาล่าเนื้อ กระหายความสำเร็จ อยากดัง เราอยากทำงานเพื่อที่จะมีชื่อเสียงและต่อยอดไปทำอย่างอื่น พุฒประสบความสำเร็จอย่างสูง เขามีและได้มีในสิ่งที่ตนเองต้องการทุกอย่าง แต่เมื่อมีด้านที่ได้มันก็ต้องมีด้านที่สูญเสีย ซึ่งทำให้เขารู้สึกเสียดายมาจนถึงปัจจุบัน ผมกลับไปนั่งดูหนังสือรุ่น หรือแม้แต่เพื่อนร่วมทริปที่รัก ไปต่างจังหวัด เขาถ่ายรูปและโพสต์ลง เฟซบุ๊ก แต่มันไม่มีรูปผม แต่ถ้าไปเสิร์ช Google กลับเจอรูปผม จริงๆผมเลือกอยากมีรูปกับพวกเขามากกว่า แต่มันก็ย้อนกลับไปไม่ได้แล้ว แล้วมันเหมือนกับว่าความทรงจำในช่วงนั้นมันหายไปเลย